หันบ่ ฮะ เอามา เอามาให้แม่มา มาให้แม่มาลูกมา มาพ่อแม่พี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อ ป้าลุง เบิดสุผู้สู่คนเนาะ นี่มาพบมาพ้อกับสาวทองกับน้องเจนนี่ อยู่ยังลูก ยัง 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 ทุจ้าก่อนค่ะ ทุจ้า ทุจ้างามเด้อ ใช้โทรศัพท์นะ เออ อุ้ย อุ้ย ผู้ อีหล่าไปนั่งตัวนะ อ๋อ ฉันนั่งเถอะเว้ย ขึ้น ขึ้นนะแม่จ้ะ ขึ้น ขึ้นแม่จับให้เอา อู้ ตก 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 อุ้ย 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 ทุจ้างามยัง ทุจ้ายัง ทุจ้างาม ทุจ้า เออ เฮ้ย นอน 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 บัดนี้ เทิงลง เทิงลง เทิง เทิง นอน นอนลง นอนลง เออ ดีมาก แบบนี้แหละ เอาว่าโทรศัพท์นี่ โทรศัพท์ โทรศัพท์ โทรหาพ่อ โทรหาพ่อเตียงดิ โทร ฮัลโหล ฮัลโหล เจนนี่ รับแม่โทรศัพท์นะ ฮัลโหล เจนนี่ ฮัลโหล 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 อยู่ไส รับนะแม่ โอ้ โอ้ รับหมูนั่งพอดีเด็กๆ เขา ไปเอาแป้กระตุ้นดำนะ แป้กระตุ้นดำ แป้รถ ผู้ รถ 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 นี่ ไปเอาไว้ เออ พ่อเตียง ฮัลโหล นี่ นี่ กระตุ้นดำนี่ นี่ ขี่รูดไปค่ะ ขี่รูดไป ขี่รูดได้ อีหล่าขี่รูดได้ มาเด้อ มาเด้อ เด้อ หมากัดเด้อ มาเร็ว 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 เร็ว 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 หมากัดนะ มาเด้อ มาเด้อ เด้อ แม่อ้วนบ่ได้ไปนำเด้อ ขี่รูดปะ ขี่รูดปะ มักขนาดกับรถนี่ ปะ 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 ขี่รูดปะ ขี่รูดกับแม่ปะ ขี่รูดปะลูกปะ ขี่รูดปะ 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 ปะ ขึ้นขี่รูดปะ ขี่รูดเด้อ เออ ตรูดออกมา เฮ้ย โอ้โอ้ ปีนอันนี้ เอา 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 เอ้ย แมงสิกัดเลย เฮ้ย ย่านเหรอ เฮ้ย เฮ็ดย่านดู วาย แมงกัดเด้อ วาย โน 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 เอ้ย มันกัดเด้อ เฮ็ดย่านดู ย่านดู อุ้ย เนี่ย ไปเล่นรถผู้ไป เล่นรถผู้ไปผู้ เจน นี่รถพี่ รถอยู่พี่ ไว้นี่ มาเข็นนี่ไว้ มาเข็นรถนี่ไว้ โทร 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 โทรหาพ่อ หาพ่อ โอ้ พี่ช้างยัง พี่ช้างมานะ โอ้ อุ้ย ย่านดิ เออ ฮัลโหล ฮัลโหลก่อน ฮัลโหลนะแม่ ฮัลโหล เออ เออ อุ้มกระตุ้นกระติ้นไปซั่นละวะ แพงมัน แพง เออ จุ๊บมัน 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 เอาจุ๊บมัว โอ้ จุ๊บมัว จุ๊บมัว ผู้ นก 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 เจน นกมันเฮ็ดหยังนะพวกเนี้ย ผู้ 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 เฮ้ย มันเฮ็ดหยังนะ หึ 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 ผู้ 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 เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่ผู้ เออ เห็นบ่ น่ะ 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 เจน น่ะ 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 เจน เจน นี่ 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 พี่ลูกพี่ ถอยไปพี่ช้างน่ะ เอ้า หงายหลังตึ้มนะฮะ ผู้นก ย่านบ่ ย่านบ่นก ใส่เกิบอะ ใส่เกิบเว้ย ใส่เกิบเว้ยบ่นะ หึ ใส่เกิบเว้ยบิวบ่นะ ฮะ ใส่เกิบเว้ยบิวบ่ลูก จอมป่วนจอมยุทธเฮา พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ จะแม่นขี้ดื้อ พาอยู่ในเฮือนก็บ่อยู่ นั่ง เออ ย้อนแข้ง ย้อนแข้ง ตอกแตก ตอกแตก ตอกแตกเด้ ตอกแตกเด้ เฮ้ย สั่งเด้ ท่าทางหั่นนะ หมุน หมุน ตามนั่นแหละ ลมแฮงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ก็ได้ เป็นขี่หมากตะรูดได้บัดนี้ เออ หัวสัตว์ลงหั่นเด้อ หัวสัตว์ลงหั่นนั่น ลงมาแม่ บ่ได้ย่านตกบ่ ฮะ บ่ได้ย่านตกจิริ ก่อนมอนเฉย อีเฉย ฮัลโหล ฮัลโหล บ่แล้ว เฮ็ดเองแล้วแล้ว นั่งแล้วแล้ว นั่งลง นั่งลง เออ เออ เอาลงมาบัดนี้ เอาแข้งข้างนั้นเข้ามา เอาแข้งข้างนั้นเข้ามา เออ ปล่อยมือ โอเค ลุก ติดใจวะนี่ ขึ้นไปไหม เว้าอยู่ <laughs> ขึ้นไหม ติดใจละ ติดใจละ อุ้ย มาสินี่ ไป เข้า ขึ้นไปพู ติดใจละ ขึ้นใหม่ละ เฮ็ดคือเจ้าขึ้นกี้นี่ลูก เออ เอาแข้งหนึ่งขึ้นมาก่อน แข้งหนึ่งขึ้นมาก่อน เอาขาข้างนั้นขึ้นมาก่อน ลงไปยังอีกบัดนี้ สั่ง ฮะ เจ้าอย่าเบิ่งหมูแก้ว เอา คานตามฟองบัดนี้ เอา อย่ากินเด้อ แม่ตีเด้อ ถ้ากินเด้อ มันบ่แม่นแนวกินเด้อ เออ ໄລ່ ເອີ ຄານໄລ່ບາດນີ້ ເອົ້າ ເອື້ອຍຍ່ອງຟອງນ້ຳ ຫິມະເພິ່ນວ່າ ນ້ອງກໍໄລ່ເກັບແບບນີ້. ໃຊ່ລູກ ໃຊ່ ແມ່ນບໍ່ລູກ? ຫຶ? ອຸ້ຍ ອີຫຍັງນະ? ສຽງຫຍັງ? ສຽງຫຍັງ? ພຸ້ນ ພຸ້ນ ທາງຫຼັງພຸ້ນ ໝູນຕິວໆຢູ່. ອູ້ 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 ຫົວກະຊິຍອງໆຊະ ຫົວກະຊິຍອງໆຊະ. ອຸ້ຍ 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 ເບິ່ງແນ່ ລົມພັດນະ. ເອົາ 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 ເຮີ້ຍ ເບິ່ງແນ່ ເບິ່ງແນ່ ມັນພັດນະ. ເອົາ ເອົາ ມັນກິນບໍ່ໄດ້ເດີລູກເດີ ມັນບໍ່ແມ່ນແນວກິນເດີ ຢ່າກິນເດີ ມັນບໍ່ແມ່ນແນວກິນ. ໂນ ແມ່ບອກວ່າມັນບໍ່ແມ່ນແນວກິນ ຄາຍອອກມາ. ເຮີ້ຍ ຕີໄດ້ນີ້. ໂນ ມັນບໍ່ແມ່ນແນວກິນ ກໍຍັງວ່າ. ປະເຂົ້າໃນປະ ເປີດປະຕູໄວ້ ເປີດປະຕູເຂົ້າໃນໄວ້ ເປີດປະຕູ ເປີດປະຕູໃຫ້ແມ່ນະ ເປີດປະຕູໃຫ້ແມ່ອ້ວນນະ ເປີດປະຕູໃຫ້ແມ່ອ້ວນນະ. ບໍ່ ເປີດ ເປີດໃຫ້ແມ່ນະ. ຫຶ? ເປີດໃຫ້ແມ່ອ້ວນແດ່ ເປີດປະຕູໃຫ້ແມ່ອ້ວນແດ່ ໄປ ເປີດໄໝ? ເອີ ເອີ ເປີດ ຊຸກໄປ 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 ພັກໄປນີ້ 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 ພັກໄປ. ຮູ້ຢູ່ນະວ່າຢາກຫຼິ້ນແກ້ວນະ. ເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໄປ ບາດນີ້. ໂອ້ ລອດແລ້ວ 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 ລັອກໄວ້ກ່ອນ. ລອດແລ້ວ ລອດແລ້ວ. ອຸ້ຍ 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 ສຽງອະໄລອ່ະ? ມາເຈີຢູ່ນີ້ອີກ ບາດນີ້ເອື້ອຍເຈົ້າໄດ້ມາຫຼິ້ນນີ້. ໂອ້ ຢ່າກິນເດີ ມັນບໍ່ແມ່ນແນວກິນເດີ. ໂອ້ຍ ວິວນີ້ເອົາມາຫຼິ້ນ ຈັກອີສັງ ກວດແລ້ວກະປິວໄປແລ້ວນີ້. ປັດຖິ້ມ ປັດຖິ້ມໃນມືນະ ປັດຖິ້ມ ປັດຖິ້ມ ມັນຕິດຫົວເຂົ່ານະ. ປັດ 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 ປັດ. ເຕົ້ານົມໃຜວະ? ນົມເອື້ອຍບິວບໍ? ອຸ້ຍ ໃນຫົວນະ ປັດອອກແດ່ ໃນຫົວນະ ໃນຜົມອີ່ຫຼ້ານະ ໃນຜົມນະ ອູ້ ໃນຜົມນີ້ ໃນຜົມນີ້.
เฮ็ดหยัง ขี้แตกเหรอ ฮะ ตาแดงตาดำบัดนี้ เรียบร้อย เรียบร้อย พู้น พู้น นั่น บ่เท บ่เทนั่นน่ะ บ่เท บ่เท นี่ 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 เล่นอันนี้ <laughs> ใส่หมวกกันน็อก หมวกกันน็อก ใส่บ่ ใส่บ่ หือ มา ลุก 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 ลุกย่าง ลุกย่าง ลุกย่างไว้ หวีผม โอ้ย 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 เกลียดเด้ เฮ็ดหวีผมอีก ปะ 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 ไปลูกปะ ปะ ไปนำแม่ปะ ย่างปะ ล้างอึปะ หวีผม โอ้ย ช่างเด้ คนหัวหยองหวีผมนี่ เอาหวี หวี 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 บ่เท บอกว่าอย่าเท อย่าเท ฉันบอกให้เทเนาะ เก็บใส่นี่ เก็บ เก็บมาใส่ เออ เก็บมา เออ เก็บ เออ เก็บมา เก็บมาให้เบิด เออ เก็บ เก็บ เออ เก็บมา เก็บมาเร็ว เก็บใส่ติ ใส่ถืกติ เออ โอ้ย เก็บ เก็บมาพร้อมนะ เก็บมาเร็ว โอ้ย อุ้ย ไม่ไหวแล้ว เก็บมาเร็ว มาเร็ว เก็บมา เก็บมาลูก เก็บมาใส่นี่ไว้ เออ เก็บมานี่ นี่ ถิ่มใส่นี่ ถิ่มใส่นี่ เออ นั่น นี่ นี่ เก็บมาอีกนี่ เก็บมาให้เบิดนี่ นี่ นี่ เก็บมาให้เบิดนี่ เออ เก็บมาใส่นี่ โอเค เก็บมาอีก เก็บมา เก็บมา ผู้ใดเท ผู้นั้นเก็บ ย้อยเสื้ออันนั้นนะ เก็บมา เก็บมา เก็บใส่ เก็บใส่นี่ ใส่นี่ ใส่ตะกร้านี่ เจน ใส่นี่ลูก เจน ไปเด้อ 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 เก็บมาใส่สิ ยังอีกนะ เก็บมานะ เก็บมาเร็ว นี่ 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 เออ เอามา เก็บให้ถืกนี่ตัว เก็บก็ได้ ฮะ ไปบัดนี้ ลุก ลุกขึ้น ไป ไปลูกไป อย่าแกะมันอันนี้นะ มาเร็วเร็วเร็ว ลุก ไปหาตียังเดี๋ยวนี้ หาตียุงบ่ อย่า ไป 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 เฮ้ย ไปยังนะ อุ๊ย ตั้งขี้ดื้อเลย ไป แมว กองก้นกองกอยอยู่หั่นบ่ บ่แน่งอกเลย อุ้ย อย่าดึงเด้อ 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 ไป เอาไว้ ฮะ ฮะ อีสแล <laughs> เฮ็ดหยัง ทาแป้งบ่ หื อย่าเก็บลง แม่ใบสิฮ้ายหัวคนเฮ้ย โน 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 มาให้แม่มานี่มา ครีมทาผิวมาให้แม่มา มาให้แม่มา โอ้ เจ็บ หืม หืม ปะ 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 ออกนอกปะ อุ้ย ว้าย คนอะไรวะ ตาแดงตาดำ ไป โอเค ชนะป้าลุงเอ้ย คลิปนี้เฮาก็สิขอตัวไปแล้ว วันนี้คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่า ไปหาล้างก้นให้ลูกก่อนเด้อเนาะ ไปละ สบายดีละ สวัสดีเบิดสุขุสุขคน ผู้ยังบ่สุดดอก